หลังจากดูข้าวโพดแห้งๆแล้วมาดูข้าวโพดสวยๆบ้างนะครับ เราปลูกกันบนในตีนเขาอย่างนี้นะครับ ปีแรกครับ ใส่ขี้วัวไปสามรถ 10 ล้อนะครับ นี่ครับ สูงเกือบมิดหัวรถนะครับ บางจุดนี่มิดหัวรถตัดเลยนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณสัก 20 เมตรต่อก้อนครับ แต่ตอนนั้นไม่ได้ผลเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นน้ำขังครับ นะครับ ก็จอดรอตามเคยครับ อยากจะถ่ายตอนม้วนพลาสติกให้ดูครับ แต่มันไม่มีคนถ่ายครับ ผมเป็นคนม้วนครับ ตัวนายก็กลับไปแล้วครับ เอารถมาส่งครับ แล้วก็ไปครับ กลับมาแล้วนะครับ รถตัวนี้ประกอบจากช่วงล่างรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของตัวนี้น่าจะเป็นของยันม่าครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นของยันม่าครับ เครื่องยนต์เป็นของยันม่า แล้วก็ระบบควบคุมเป็นเหมือนของยันม่าครับ เป็นพวงมาลัยนะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัสเครื่อง 4 TNB นะครับ 4 สูบ 3,000 ซีซีนะครับ ผมไม่รู้ว่าแรงม้าเท่าไหร่ เพราะว่าโค้ดมันเขียนมาแค่นั้นครับ นี่ครับ ข้างหน้าหัวแคมเปอร์เป็นของ IHI นะครับ J8 ข้างหลังเป็นโรเบเลอร์นะครับ ก้อนเล็กนะครับ ครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว ครับ ถ้าข้าวโพดสวยๆ มันก็จะเต็มไวนะครับ แป๊บเดียว นี่ครับ ก็ตัดเร็วใช้ได้นะครับ ตัดเร็วใช้ได้เลย วันก่อนมาตัดแล้ว เมื่อวานไม่ได้ตัดครับ หัวตัดใบมีดหัก ใบมีดหักนะครับ ชุดสับ กระจกก็แตกครับ แต่จะเดินตามครับแต่เดินตามไม่ไหวครับ นี่ครับพื้นที่ปลูกมีแต่หินเลยนะครับนี่ เขาแมคโครมาขุดภูเขาออกแล้วก็ ปลูกเลยนะครับ เราไม่ใช่เจ้าของแต่เราเป็นคนมาปลูกมาช่วยทำแล้วก็ดีใจครับดีใจไปกับเขา อย่างน้อยเขาก็ช่วยลดภาระการใช้จ่ายในเรื่อง ค่าอาหารสัตว์ครับ จะได้มีตรงมีติ๊บให้ลูกน้องบ้าง นะครับมันก็มีร่วงหล่นบ้างครับ หัวเคมเปอร์แบบนี้ก็มีร่วงหล่นบ้าง มันสับไม่หมดครับ ข้างหลังก็เป็นภูเขาเลยนะครับปุ๋ยเราไม่ได้ใส่นะครับเราใส่ขี้วัวครั้งเดียวนะครับ นี่ครับเต็มอีกแล้ว มีลมครับ โอ้โหครับ เกือบติดครับ เสียงหัวตัดขูดหินนะเลยครับเมื่อกี้ ครับ ตรงนี้ดินมันเละครับ เป็นน้ำมันจะไหลจากภูเขามาฝนเพิ่งหยุดได้ 2-3 วันเองนะครับ นี่ครับ เละเลย ครับน้ำป่าครับอันนี้เราก็ทำเอายาเอาอะไรใส่ไว้นะครับกันหมูป่าลงมากินครับ ตอนที่เรายังไม่ไปปลูกเจ้าของบ้านแถวนี้เพื่อนบ้านเขาก็ดีครับเขาก็เอาหมามาผูกเฝ้าให้ครับตอนมันยังเล็กๆอยู่ จะเสร็จแล้วครับตรงนี้ ที่มันแคบครับแต่มันได้ปริมาณเยอะเพราะว่าข้าวโพดมันสวยครับ ครับวิ่งที่ตัดบนเนินเขาเนี่ยครับนี่ครับข้อดีของ รถแท็กนะครับถามเขาดูแล้ว ถามเจ้าของเขาก็บอกคันนี้เขาไม่ค่อยได้รับงานนะครับ ค่าอัดก้อนละ 20,000 วอนนะครับก้อนเล็กๆอย่างนี้ประมาณ 400-500 กิโล ส่วนใหญ่ที่แรกว่าจะจ้างพวก รถไถติดหัวแคมเปอร์ครับมาแต่ว่า ฝนตกแล้วมันลงไม่ได้ครับแต่ว่าปีนี้เจ้านี้น่าจะงานเยอะครับเห็นเมื่อวานวันก่อนมาวันแรกเสียงโทรเข้ามากระหน่ำนะครับ แกบอกว่าถ้ารถไถมันลงไม่ได้ครับถ้าฝนตกอย่างนี้ปีนี้ฝนตกหนักครับ ข้าวโพดก็เลยแก่ไปนิดนึง เมื่อกี้เจ้านายมาดูเขาบอกโอ้สวยๆครับ ดีใจใหญ่ครับดีใจแล้วกลับไปแล้วครับ นี่ครับแกะดู พอได้ครับ แต่ว่าแก่ไปนิดนึงครับนี่ แข็งหยิกไม่เข้าครับข้าวโพดให้อาหารสัตว์นี่ สูงนะครับ สูงท่วมหัวเลยครับนี่ แต่รถพวกนี้มันจะแพ้ข้าวโพดแห้งนะครับ มันจะไปติดใบข้าวโพดมันจะไปติด เพราะว่ามันสับไม่ขาดครับใบข้าวโพดแห้งๆเนี่ย มันจะไปติดตรงปล่องที่มันจะเข้าไปเครื่องอัดนะครับ ถือว่าดูเป็นแนวทางครับ ถ้าจะซื้อมาใช้เองนี่ไม่คุ้มครับเจ้าของเขาก็บอกอยู่ แต่เขาเงินหนาครับ นี่ครับ เราจะไปม้วนพลาสติกก่อนครับ จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ